มาท่งมาท่า แนวกินกับมีทันได้อยู่ได้ทิศเอ้ยโอ้ย
โอ้หะก็มาฮอดเนาะ
เออห้องก็มาฮอดนี่
ลูกเนี่ย อยากกินข้าวพอแห้งแล้ว
เออแม่มาฮอดเลยได้นี่ มีได้แนวกินได้ทิศเอ้ย แม่สิไปเบิ้งหน่อไม้อยู่ก่อนนี่มาต้มกินกับแจ่วกันเด้อทิศ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แง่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  แง่แม่น้อง โอ้ยโอ้ย ทิศเอ้ยทิศเอาหน่อน้อยมาให้แม่แน่แม่สิก้นหูแง่นี่ มันแล่นเข้าหูแล้วนี่
คือว่าอีไปหาหน่อไม้กูคือยังว่าอีไซให้เฮามาหาหน่อไม้น้อยๆไปให้อยู่เนาะ แม่นี่พี่กินบ่คือถือ โอ้ยคือพอลม หน่อน้อยกับหน่อน้อยอ่ะไป
เอาแม่เจ้า มานั่งเล่นอีหยังอยู่นี่
เอา กูบอกให้ว่าทิศมันไปเอาเสมมาเอาหน่อน้อยมาขุดแงนี่นี่นี่แต่โดนแล้วนี่มันทันได้มาอยู่นี่
เอาไม่ยังเกาะ
มาแล้ว หนอใหญ่ ตามที่แม่ต้องการ
<laughs> โอ้ยกูบอกมึงไปเอาหน่อน้อยมา กับหน่อใหญ่มาขุดแงนี่มึงเอาหน่อไม้มาเอ้เผือ หน่อขุดนี่แม่ขุดหูแงนี่แม่อันนี้มันหน่อไม้มันขุดไม่ได้เด้นี่
อันนอแม่แล้วแม่ไปให้ว่า
มัน
นอเพิ่นก็เข้าใจว่าเป็นนอไม้ตัวเนาะ แม่อันที่ว่า แม่ว่านอนี่ต้องบอกว่าเสียมกับโจกเพิ่นจังสิเข้าใจ
แมนครับภาษาบ้านผมนะเสียมคัดคันที่จะมาขุดหูนะครับเสียมกับจกครับ
เอา
อัน
บ้านแม่เขาก็เว้ามา นอนมาเสมนี่นอน้อย
นอ
เออ
นี่ล่ะผมว่ามันบ่เข้าใจกันมัน
นอน้อย
นอน้อยกับนอใหญ่มาจกนั่นนอใหญ่
คนละเรื่อง เข้าใจกันคนละอย่างเด้นี่
เออเอามาเผลอหน่อไม้นั่นนี่มิได้บอกเขาไปเอาหน่อไม้ได้นี่
อ๋อยก็บ่เข้าใจนำก
เอาหน่อเส
็
ม
ไปลุงทิศเจ้าไปเอามาให้เราซะข้อยสิไปเฮ็ดเวียกต่อ
จกกระจก คอยสิไปเอามาให้แม่เฮา
<laughs> กูจะโหเด้วะ
มาแล้วแม่ ทั้งนอน้อยนอใหญ่ ตามที่แม่ต้องการ
เออนี่ละมาแนวแม่บ่อันนั้นนี่ละคือหน่อน้อย
นี่ละ เออ
อันนี้คือหน่อใหญ่
นอน้อยนอใหญ่
เออเข้าใจไปนี่หน่อใหญ่นี่หน่อ้น้อยนี่นี่นี่แนวแม่บ่ไปเอานี่
โอ มาคอยที่ซอย
เต็มไว้เต็มไว้
ตีมัน มามามา
มันสิแล่นแล้ว
มามามา
แล่นรอแล้วคุบเลยเด้อทิดเด้อ
โอ้ยเบิ่งบ่หันแม่มันคือไปเร็วแฮะ
โอ้ยไม่ได้กินดอกไม่ได้กินดอกทิดเอ้ยข้าแต่สาอะไรมึงนั่นน่ะไปต้มเถงหน้าเฮาพุ่นลาดังไฟไว้
โอ้ ครับ ต้มเพลงนะเฮา
โอ้ย มาให้มานา หอนแดดก็หอน ทิดเอ้ยทิดเอ้ยไม่กินข้าวเด้อต้มหน่อไม้สุกแล้ว มาเด้อมาเด้อ กับบองประเดะ ประเดะบอง
ทันแล้วแล้วบอกครับหน่อไม้เขาน่ะ
กะเลอบ่เซงมันไปกะลือมันคือมีมากินข้าว
มาเด้อ
แนวกินมันน้อยดินี่มันจนใจผู้สิแบ่งดินี่
น้าเสียงกินข้าว ฮอดยามกินข้าวแล้วเด้ มาเถอะแม่
จำ
โอ้ฮอดยามกินก็ต้องกินน้าเสียง ฮอดยามกินก็ต้องกิน
จำ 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 ต้มหน่อไม้ก็กินอาทิตย์แซ่บอยู่เด้อ
โอ้ยยุงนี่ก็เด้
ขย้อนพวกเจ้าเนาะเข้าใจกันเนาะอันคนหนึ่งไทยพ่วนคนหนึ่งผู้ไทยโอ้ยคนละปวดหัว
แซ่บบ่ทีด
ใครก็ไม่ดีปากอยู่เนี่ย
เอานะเสียงเจ้าเขาว่าจังสี ผ่าเขาผ่าน้ำเด้อันเนี่ยมันคลำ
เฮ้ยสูญาเว้าลิ้นเว้าโหไหลเว้าลิ้นเว้าโหนี่มาให้มานาผีป่าผี นาเพิ่นหายเถอะดิเลาะนี่แต่เก่าแต่ก่อนนี่นะโอ้ยสื่อหลายเถอะเด้ กินโก้น้อยกินควายน้อยกินฮอดคนผู้ได้ทิดเอ้ยขันมีระวังนั่นมาทิดหอยเสือทอดนี่ล่ะ
เสือติแม่
เสือบ่แม่
มาทิด <laughs> สู่แล่นไปเผอ เข้าแม่เบอ
ก็นึกว่าแม่นเสือแท้
โอ้ย
เข้าแม่เบิดมีแม่นเสือ
โอ้
แม่ก็บอกแน่ว่าเขาเบิดก็
ย
เข้าเบิดนี่ล่ะนี่เข้าเบิดนี่
บอกแน่เถอะ ห้อยศอกห้อยเสือจังไดอันภาษาผู้ไทยเจ้าเนี่ย
แล้วเสือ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 
บ้านแม่เขาเอิ้นว่าเสือนี่
โอ้ย
โอ
หรือห้อย้เสือเข้าเบิดนี่หรือเอิ้นห้อยเสือนี่บ้านแม่
ย แล้วลูกก็นึกว่าเสือมา
อิ่มแล้วล่ะแม่แล่นไหล แล่นไหลกินลมโอ้
หาดแล้วผักเขาเนี่ยหาดแล้ว
บ่ไหว เอ้าแม่นหยังล่ะหาด
หาดคือมันกระเฮินกิน มันกินแล้วก็หยุดกินแล้วก็หยุดสินะ
โอ้ มันแปลว่าจังซี่แม่คือว่ามัน หาดก็คือว่ามันก็เทิร์นแล้ว เข้าใจตามนี้เนาะ ผมก็หาก็เข้าใจเลยหาดว่า
เอาทิดฟ้าวกินข้าวกินน้ำกินอิ่มแล้วก็ไปทางคุแท้ให้มันแล้วเด้อลูเด้อ
อ่ะไปนะเสียง
ผมสิไปก่อนเด้อผมอิ่มแล้ว
อิ่มละ
เบิ่งกันนะกูลองปัญญาลูกเขยสองคนนี่กันนะผู้เลอมันสิเก่ง คันผู้เลอเก่งกูก็สิเฮ้ยนาโหยมันผู้เลอมีเก่งก็คือมันนาโดน ห้อยมันเด้อเด้อ แม่ก็มีได้เยอะจับ บาทิดบาทิดหน่อไม้ ตุดินแก่นๆมันคือหื้นมาได้
อ๋อ มันแหลมครับมันก็เลยหังขึ้นมาจากดินไดครับ
บาเซงมึงบอกเด้อเลยสันนะ
เฮ้ยบ่แม่นหรอกแม่ เบิ่งเห็ดนี่หัวตุๆมันก็ยังขึ้นมาได้
โอ้ยแม่นความมึงอยู่เซง ไป ดูไปปั้นคันแทนาเด้อ
คันนาแม่คันนา
ปั้นมองหันเด้อมันหลุบมันไปปั้นให้มันแล้วพุ่นพุ่นคันนา คันแท ไปสู่ไปปั้นคันแทเด้อทิดเด้อมองเด้อเด้อมันหลุบปั้นสื่อให้มันเต็มเต็มยามฝนตกมามันจังน้ำมีล้น
ไปลุงทิศเจ้าออกไปก้อนข่อยรถ
มันจังหาด มันจังมีหาดยามน้ำมาแล้วสู่ปั้นขึ้นสูงสูง
เดี๋ยวผมสิตามไปผมสิไปเข้าห้องน้ำก่อน
พุ่นมองพุ่นเด้อ
อ่ะ
ปวดท้องไร ลุงทิศผมสิไปว่านแหเด้อ บาดทามันได้ปลาข้อปลาเข็งผมสิเอามาให้เจ้าต้มส้มคักๆอ้อมก็ได้อีหยังก็ได้
อ่ะ ไปนะเสียง
เจ้าเฮ็ดหาโลดเด้อไปก่อน
คอยสีทางคันนาทะ ให้โซกให้มานเด้อ ให้มันได้พออยู่พอกินได้แมลงเนี่ย ไทยเลยนั้นบ่เคยขี้คานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทำไรให้นา หน้าฮิตนั้น ขี้คานเลาะอยู่สำนั้นบ่เฮ็ดซอยเลย
เดี๋ยวไปลงผิดพ่อมาผมตัวผมสิเฮ็ดเจ้าเมื่อยเจ้าไปเช่ารถไป
โอ้จะได้ มานบ่น้าเสียง
ครับพอได้อยู่ไปเจ้าเช่า
ค่อยสิไปล้างมือก่อนเด้อ
แม่นไปพักผ่อนไปถ่าย
ค่อยไปล้างมือก่อน
กินข้าวไปเช่าเมื่อยรถเจ้า
โอ้ย โอ้ยแม่เฮามานี่ก็คืออีสิภูมิใจลูกเขยเนาะ
โอ้ยไปเบิ่งลูกเขยสองบักนี่ก็น่ามันปั้นคุณแทฮอดกันเลยแล้ววะ มันปั้นเดี๋ยวไปนอนอฮอดยามลงให้ลงนาละ คนหลดสิล้มวะ โอ้ บักผิดมันปั้นฮอดกันเลยแล้วเนาะเนาะ จะสิแล้วไปเทียด แล้วล่ะป้ายโอ้มันปั้นบักหลายเลยตัวนี้ไหมโอ้ยปั้นได้หลายเลยตัวนี้ไหม โอ้ มาทิศไปกันเลยเซน
นักเราไปรีนอนอยู่ทางไหนบ่นี่ ผมนี่ก็เฮ็ดเบิดนี่คนเดียวนี่
อ้าวมันคือมีมาเอ็ดไฟเดียว มันสิไปนอนนั่นเลย
ผมนี่ละคนเดียวนี่
เอ็ดให้เอ็ดนาสิคานอนมันสิได้กินข้าวอยู่บ่
แต่ทำเล่าแล้วเจ้าก็ไปซอกหาเราไปรีนอนอยู่ทางไหนบุญ
โอ้ยเนาะ บาทิตมึงคือเอามาปั้นกันแทนะมึงคือมาลากหลับอยู่แนวนี้
เอาแม่ลูกเฮ็ดแล้วแล้วลูกจังมานั่งนี่นา
มึงไม่ต้องมาโตดกูเด้อกูเห็นกับตากูสองข้าง บ้าเซงมันเอ็ดอยู่พูดเฮ้ยมึงเอาหน้าโดน บ้าเซงเอาหน้าโห้ย
บอ ไม่
กินข้าว กินข้าว